ต่อมาการตามหากระดานหินทั้ง 7 เริ่มจาก teleport มาตรงที่ทำพิธีเนาะแล้วออกมาทางซ้ายมาตรงนี้ จะเห็นว่ามี monster กับรูปปั้นนกฮูกอยู่เราก็กด ขนนกที่รูปปั้นนกฮูกเรโทซีรีจะปรากฏตัวขึ้นแล้วให้เราตามเรโทซีรีน้องจะพาลงไปข้างล่าง พอลงมาก็จะเจอกับรูปปั้นนกอีกตัวหนึ่งเราก็ใช้ขนนกแล้วมันจะเฉลยลำดับการตีว่าต้องตีอักษรอะไรบ้างกดเอโทกานามจะพาเรากลับมาบินขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตีตามลำดับตัวอักษรเลย จะมีหีบขึ้นมาพอเราเก็บหีบจะเห็นว่าเราจะได้กระดานหินแล้วต่อไปจุดที่2เรากลับมาที่ลานพิธีอีกรอบนึงแล้วเราจะเข้าไปยังภูเขาคณะ พอเข้ามาเนี่ยเดี๋ยว เราก็ ถ้าใครยังไม่ทำจะมีซีรีพาไปเนาะพอดีเราเคลียร์ซีรีไปแล้วก็ต้องเดินตามมาอ้อมหลังตรงนี้นี่ กดขนนกที่รูปปั้นจะมีซีรีสีเขียว3ตัว ให้เรา เดินตามซีรีทั้ง3ตัวไป ซีรีจะพามาเก็บหินพอเราเก็บหินปุ๊บซีรีจะกลับไปที่เดิม ซีรีตัวสุดท้ายจะพาเราขึ้นมาสูงหน่อย พอเราขึ้นมาถึงจุดนี้ ให้เราไป กดขุดตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่า เพิ่งมาเนี่ยอาจจะเจอฮิเดชูเนี่ยกำลังขุดอะไรบางอย่างอยู่ กลับมากดเปิดใช้งานหินเนาะ จากนั้นซีรีจะเข้าที่แล้วปรากฏตัวอักษรขึ้นมาว่าต้องกดตามลำดับยังไงเราก็กดตามนั้นแล้วก็ได้หีบที่มีแผ่นหินแล้ว
A fateful offering.
ต่อมาเรามา teleport ศาลเจ้าใช่ไหม นี่อยู่ใกล้ๆ teleport เลย จะมี รูปปั้นนกอยู่เราก็กดขนนก ตัวอักษรจะปรากฏขึ้น ทีนี้เราต้องหาคำใบ้ คำใบ้เนี่ยจะอยู่ตรงปริศนาเลไลอันนี้ ก็แก้ให้เรียบร้อยก่อนนะ มันไม่ได้แก้ยาก พอแก้เสร็จเนี่ย นกตัวนี้จะมีสีม่วงขึ้นมาเรากดขนนกคุยได้ แล้วพอเรากดขนนกคุยเนี่ยจะมีปุ่มขึ้นมาเพิ่มมา พอเรากดปุ่มเนี้ย มันจะมีลำดับที่พื้นบอกว่าเราต้องตี อักษรลำดับยังไง เราก็มาตีตามลำดับที่มันขึ้นที่พื้นเมื่อกี้เอลอยยิงมั่วมาก <laughs> มันต้องเริ่มที่อันนี้ก่อน
Who put all these things here?
อันต่อมาอันนี้เราทำไปตั้งแต่ตอนที่มาส่งซีรีตอนตามหาไข่มุกแล้วเนาะ พอเรามาถึงจุดนี้จะเห็นว่ามีรูปปั้นนก กด ขนนก อักษรขึ้นทีนี้คำใบ้เนี่ยคือระหว่างทางเนี่ย มันจะมีรูปปั้นนกเรียงกันเป็นแถวเลย เราเดินมานอกสุด กดขนนกมันจะขึ้นสัญลักษณ์แล้ว ให้เรียงตามที่เราจะเดินกลับเข้าไปเนี่ยเริ่มจากไอ้ที่เป็นเหมือนวงกลมก่อน เนี่ยแล้วก็มาที่รูปอันนี้แล้วเราเนี่ยเดินเข้าไปหาตัว puzzle ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเรียงลำดับตามนี้
Time to go.
อันที่ 5 เรากลับมาที่ เขาอันที่เรามาส่งคอนเนาะ พอเราลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีรูปปั้นนก กดปุ๊บมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นทีนี้ถ้าเราอ่านคำใบ้เนี่ยจะบอกให้มองตานกนั่นหมายความว่านกแต่ละตัวเนี่ยมันจะมองกันเป็นทอดๆแล้วแต่ละตัวจะมีสัญลักษณ์บอกก็คือให้เราเรียงจากนกเริ่มต้นคือนกที่อยู่ตรงที่แก้ puzzle แล้วค่อยๆออกมาเรื่อยๆตามสายตาของนกนั่นเองพอเราได้ลำดับแล้วก็มาแก้ปริศนาตามลำดับเลยนี่ตีตามเราเลยก็ได้ไม่ต้องไปดูหรอก จุดที่ 6 วาร์ปกลับมาที่ยอดเขา shirikoro เหมือนเดิม แล้วบินขึ้นไปตรงนี้จะเจอปริศนาที่เป็นรางเลื่อน เราก็ลงมาเคลียร์ monster ให้เรียบร้อย แล้วก็คุยกับนกเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราทำเละเทะหรืออะไรไปแล้วเนี่ย เราสามารถวาร์ปไปไกลๆแล้วกลับมา หรือกดออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้ แล้วปริศนา puzzle เนี่ยมันจะถูก reset
Let's see. That
จุดสุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงหาดมุมล่างซ้ายพอเรามาถึงแล้วก็บินไป และจะเจอกับปริศนารางเลื่อนเหมือนเดิม พอเราได้ กระดานหินครบทั้ง 7 แผ่นเราก็ วาร์ปกลับไป เดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่งเนาะ คือเราไปได้2ทางเนาะ คือทางที่เราลงจากถ้ำไปเจอคอหรือจะมาตรงทางออกตรงนี้เลยก็ได้ คือมาที่ศาลเจ้าแล้วก็ เข้าตรงรูตรงนี้ไป พอมาถึงห้องนี้เนี่ยเราก็เอาแผ่นหินเนี่ยใส่เข้าไปที่เสาให้ครบทั้ง 7 แผ่นรอบๆแค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว
Time to go. Time to go. A fateful offering.